ชาวภูเขาเสอี เอาละ2 รุม 1พวกนี้มาด้วยกันเพื่อมาช่วยกัน ทำลายอิสราเอลแต่สอง กองทัพรวมกันเพื่อทำลายพวกเดียวกัน นะ ทำลายเขาเสียอย่างสิ้นเชิงและเมื่อเขาทั้งหลายทำลายชาวเสอีหมดแล้วพวกเขากลับประเทศหรือเปล่า พวกเขาทำอะไรต่อ เขาทั้งสิ้นก็ช่วยกันทำลายซึ่งกันและกัน สามเหล่าทัพสามประเทศพินาศหมด ด้วยน้ำมือของพวกเขาเอง เมื่อยูดาห์ขึ้นไปอยู่ที่เนินสูง เราต้องเรียนรู้ที่จะไปที่สูงของเราเอเมน อยู่บนศิลา ในถิ่นทุรกันดารเขามองตรงไปที่คนหมู่ใหญ่นั้นและดูเถิดมีแต่ศพนอนอยู่บนแผ่นดินไม่มีสักคนเดียวที่รอดไปได้ผมไม่แน่ใจว่าสามเหล่าทัพนี้รวมกันเป็นล้านคนหรือเปล่าแต่ทั้งล้านคนนั้นตายหมด ไม่มีเหลือแม้แต่คนเดียว มีใครต้องการให้พระเจ้าปลดหนี้ทุกบาททุกสตางค์บ้าง ก่อนที่จะให้ไปถึงจุดนั้น มีอะไรเกิดขึ้นก่อน ฮะ พวกเขาสรรเสริญพระเจ้าด้วยเสียงแผ่วเบาหรือเปล่า ด้วยเสียงอันดังเขาระลึกถึงพระเมตตาของพระเจ้า เอเมน แล้วคุณสังเกตไหม พวกเขามาทั้งประเทศเขาร้องว่าพระเมตตาของพระองค์ดำรงเป็นนิจในพันธสัญญาใหม่เมื่อคนโรคเรื้อนมาเจอพระเยซูทั้ง10คนพวกเขาร้องว่าไง เยซูนายเจ้าข้าขอทรงโปรดเมตตาข้าพระองค์เถิดพวกเขาหายโรคทั้ง10คน ไม่ว่าใครก็ตามต้องการสิ่งใดเมื่อหาพระเยซูเขาร้องสรรเสริญพระองค์ขอพระเมตตาพวกเขาได้รับพระเมตตา เอเมน เอาละ คราวนี้ ไม่เพียงแต่หมดหนี้หมดสิน มันมีบางอย่างเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับในข้อที่25เมื่อเยโฮชาฟัตและประชาชนของพระองค์มาเก็บของเสีย ไม่ใช่ของเสียนะครับ <laughs> มาเก็บของเสียจากเขาทั้งหลายเขาพบสัตว์เป็นจำนวนมากนี่คือเงินนะครับในสมัยนั้น เอเมน ข้าวของเสื้อผ้าและของมีค่าต่างๆซึ่งเขาเก็บมามากสำหรับตัวจนขนไปไม่ไหว เขาเก็บของที่ริบได้เหล่านั้น3วันโอ้โหพี่น้องครับถ้าคุณจะต้องเก็บ เงินถึง3วัน คุณจะมีฐานะยังไง เพราะมากเหลือเกิน ในข้อ26ในวันที่4เขาทั้งหลายได้ชุมนุมกันที่หุบเขาเบราคาด้วยที่นั่นเขาสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระพร คุณสรรเสริญพระเจ้าเพราะพระพรบ้างหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเขาจึงเรียกที่นั่นว่าเบราคา แปลว่าพระพรการสรรเสริญและนี่คือชื่อคำเทศนาในวันนี้ พระพรแห่งการสรรเสริญเบราคา วันนี้ภาษาฮีบรูวลคำเอเมนบอกคนข้างๆเบราคา โอ้โหนี่พูดภาษาต่างชาติได้แล้วนะเนี่ย เอเมน แปลว่าอะไร พระพรแห่งการสรรเสริญ ไม่เพียงแต่ศัตรูพินาศเท่านั้นแต่พระองค์ได้ประทานความมั่งคั่ง ให้อย่างบริบูรณ์ ข้อ 27 แล้วเขาทั้งหลายก็กลับไปคนยูดาห์และคนเยรูซาเล็มทุกคนและเยโฮชาฟัตทรงนำหน้ากลับไปยังเยรูซาเล็มด้วยความชื่นบานเพราะพระเจ้าได้ทรงกระทำให้เขาเปรมปรีเย้ยศัตรูของเขาพระเจ้าทำให้หัวของเขาเชิดขึ้น พวกเขาได้ยืดขึ้นอยู่หน้าศัตรูที่อยู่รอบข้างและเช่นเดียวกับดาวิดเมื่อท่านถูกล้อมด้วยศัตรูทั้งหลายเพราะท่านมั่นใจว่าพระเจ้าทรงปกป้องคุ้มครองทรงปิดท่านไว้ยกท่านไว้ที่สูงศัตรูไม่สามารถเอื้อมที่ไปแตะท่านได้ท่านจึงยืดศีรษะขึ้นแล้วโห่ร้องด้วยเสียงอันดังแล้วท่านร้องเพลงสรรเสริญสดุดีแด่พระเจ้าและเปาโลได้สอนเราในพันธสัญญาใหม่ จงสรรเสริญพระเจ้าจงร้องเพลงสดุดีเพลงฝ่ายวิญญาณถวายแด่พระเจ้าและนี่คือชัยชนะของพวกเราผมอยากจะขอให้เราตัดสินใจตั้งแต่วันนี้ เลิกคอตกได้แล้ว ให้เชิดคอขึ้นเอเมน เราเลิกที่จะพร่ำบ่น แต่จงโห่ร้อง เลิกที่จะสรรเสริญปัญหาแต่จงสรรเสริญพระเจ้าแล้วพระเจ้าจะประทานชัยชนะให้กับคุณอย่างราบคาบและพระองค์จะเพิ่มชีวิตที่ครบบริบูรณ์เพิ่มความบริบูรณ์ความมั่งคั่งเข้ามาในชีวิตของคุณให้เราขอบคุณพระเจ้าร่วมกันนะครับให้เราอธิษฐานดังนี้พระบิดาเจ้า ท่ามกลาง ศัตรู ท่ามกลางปัญหาที่รุมเร้า ลูกจะเชิดศีรษะขึ้น ลูกจะไม่รอ ให้ปัญหาพ้นไปเสียก่อน แต่ท่ามกลางปัญหา ลูกจะเข้าประจำที่ ที่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระองค์ ที่สูงที่สุด เหนือสิ่งสารพัด เพราะลูกเชื่อว่า พระองค์ได้ปราบ สิ่งสารพัดไว้ใต้พระบาทของพระคริสต์ และอยู่ใต้เท้าของลูกแล้ว ลูกมีชัยเหนือโลกแล้ว ลูกมีชัยเหนือโรคภัยไข้เจ็บ ลูกมีชัยเหนือความขัดสน เพราะพระองค์ทรงซ่อนลูกเอาไว้ พระองค์ทรงปิดลูกเอาไว้ ทรงตั้งลูกไว้ในที่สูง ลูกจะโห่ร้อง ลูกจะร้องเพลง ลูกจะร้องสรรเสริญ แล้วร้องเพลงสดุดี ถวายแด่พระองค์ ตลอดวันเวลาในชีวิตของลูก ฮาเลลูยา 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 สัปดาห์หน้าแต่ละคนจะมีคำพยานที่ดีมาเล่าให้พวกเราฟังเอเมน สำหรับท่านที่ดูทางวิดีโอนะครับ วันนี้คุณสามารถที่จะพ้นจากความผิดบาปทั้งสิ้นในชีวิตของคุณได้ แต่คุณจะต้องหว่าน นั่นคือหว่านความเชื่อของคุณไว้ที่องค์พระเยซูคริสต์ แล้ววันนี้หากคุณพร้อมแล้วที่จะรับ ของประทานนะครับ หรือของขวัญก็คือการอภัย คุณสามารถทำได้โดยการยอมรับ ไม่ใช่เป็นการสารภาพบาปนะครับ แต่เป็นการสารภาพรับพระเยซูเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าของคุณ ถ้าคุณพร้อมแล้วผมอยากจะให้คุณได้อธิษฐานนะครับ ขอให้คุณอธิษฐานจากหัวใจของคุณดังนี้ พระบิดาเจ้า ลูกขอยอมรับว่า มีทางเดียวเท่านั้น ที่ลูกจะพ้นจากความผิดบาปได้ ได้รับการอภัย ถูกสร้างใหม่ เกิดใหม่ เป็นลูกของพระองค์ นั่นคือการเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ เพราะพระองค์เป็นทางเดียวเท่านั้น พระเยซูเจ้า ลูกเชื่อว่าพระองค์ เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์ตายเพื่อลูก และลูกเชื่อว่า พระองค์ได้แบกบาปทั้งสิ้นไปจากลูกแล้ว รับการลงโทษแทนลูกแล้ว และพระองค์เป็นขึ้นจากความตายในวันที่3ลูกขอรับพระองค์ เป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า ในชีวิตของลูก นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ขอบพระคุณพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน หากคุณอธิษฐานเป็นครั้งแรกนะครับ ผมอยากจะขอให้คุณเขียนมาเล่าให้เราฟังนะครับ ตามอีเมลด้านล่างนี้ และสำหรับท่านใดก็ตามที่เจ็บป่วยนะครับ ผมอยากให้เอามือเนี่ยวางไปที่ส่วนที่เจ็บป่วย พระเยซูได้แบกความเจ็บป่วยไปจากคุณแล้ว ไม่มีความจำเป็นที่คุณจะต้องแบกในสิ่งที่พระองค์แบกไปแล้ว ในวันนี้คุณสามารถรับการรักษาได้ พระคัมภีร์บอกว่าเมื่อเราวางมือบนคนเจ็บป่วย คนนั้นจะหาย ขอให้วางมือในส่วนที่คุณเจ็บป่วย และเราจะอธิษฐานร่วมกันนะครับ ให้อธิษฐานดังนี้พระบิดาเจ้า ลูกรับการรักษา เพราะลูกเชื่อว่า ด้วยบาดแผลของพระเยซู ลูกได้รับการรักษาแล้ว เพราะพระคริสต์ ไถ่ลูกให้พ้น ความแช่งสาปแห่งธรรมบัญญัติ คือพ้นจากโรคทุกโรค พระองค์ได้แบก ความเจ็บไข้ และหอบเอาโรคทั้งสิ้น ไปจากลูก ในพระนามพระเยซูคริสต์ โรคทั้งสิ้น ที่อยู่ในร่างกายนี้ จงออกไป ในพระนามพระเยซูคริสต์ เมื่อคุณสั่งจงเชื่อว่าเป็นตามสั่ง และผมอยากให้คุณแสดงความเชื่อออกมานะฮะ ไม่ว่าคุณทำอะไรไม่ได้ก่อนหน้าให้ลงมือทำฤทธิเดชของพระเจ้าจะทำงานในร่างกายคุณ และผมอยากให้คุณได้เขียนมาเล่าให้เราฟังสำหรับผลที่เกิดขึ้น เพื่อที่เราจะได้ยินดีร่วมกับคุณด้วย นะครับในวันนี้ผมดีใจที่ได้มาที่นี่ทุกอย่างที่มีอยู่ในใจก็เทออกมาหมดนี่คือการหว่านและผมเชื่อว่าผมจะได้เก็บเกี่ยวด้วยเช่นเดียวกันผมจะได้เก็บเกี่ยวสมาชิกที่เจริญรุ่งเรืองสมาชิกที่ประสบความสำเร็จในทุกด้านสมาชิกที่เต็มล้นไปด้วยความรัก เอเมน เอเมน